สวัสดีครับ ผมรุ่งเจริญทรัพย์นะครับ มีรถไถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสองคัน เป็น หกพันหก ที ห้า ทั้งสองคันนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ทั้งสองคันครับ โน่นครับอีกคัน เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับ สภาพดีนะครับ คันนี้เปลี่ยนแหวนทำเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนกรองใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่ครับคันนี้ เครื่องดีนะครับ พวกบูทพวกอะไรเนี่ยหมดนะครับ ไม่ไม่มีแตกมีราวนะครับ ตัวรถสวยคันนี้ พวงมาลัยเบานะครับ เบามากๆนะครับ พวกคานไม่มีดก็สวยนะครับ ได้เป็นด้านหน้า พันหกนะครับ ยางหน้ายางหลังเดียวเยอะอีกนะครับ หน้าพันหกครับ พันหกทีทีนะครับ ใบเต็มครับ ฝาหาไม่มีแตกมีราวนะครับ ไม่มีรัดนะครับ สินไม่รั่วครับ หูล่างนี่สวยครับ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ ผมซื้อใหม่ ซื้อให้ใหม่หนึ่งลูกนะครับ เต็มนะครับ ไม่มีผสม ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ สำหรับคันนี้ พวกคานไม่มีเชื่อมมีดามเลยนะครับ คานตรงดีนะครับ คันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ เดี๋ยวรีวิวเครื่องให้ดูนะครับ ติดเครื่องให้ดู เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้นะครับเดี๋ยว คันนี้พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวครับ นี่ดับเครื่องแล้วไม่ไหลนะครับ ไม่ไหลไม่ลั่นนะครับ คือไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวติดต่อมานะครับ เดี๋ยวดูคันนี้ครับถ่ายคันนี้ให้ดู อ่าต่อคลิปเมื่อกี้นะครับคันเมื่อกี้ คันนี้ก็เป็น หกพันหก ที ห้า นะครับ มีเล่มทะเบียนเหมือนกันนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับท้ายเดิมเงียบเกียร์เงียบครับ เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วไม่ไหลนะครับ ยางหน้ายางหลังใหม่นะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ พวงมาลัยเบาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับ ผ่านไม่มีตรงนะครับ ไม่มีเชื่อมมีออกเหมือนกันนะครับอันนี้ ยางหน้าเนี่ยตรงเลยนะครับ ยางหน้าใหม่ ที่ห้าครับ พวกคานนี่ก็สวยนะครับ สวยทั้งเส้นเลยนะครับ พวกซองหน้าอะไรก็สวยครับ หลังๆเต็มเลยครับใหม่ๆเลยครับ นี่ได้เป็นผานหก เค เค นะครับ ใบเต็มเหมือนกันนะครับ ดูช่วงท้ายนะครับ ฝาไฮไม่มีแตกมีรัดนะครับ หูลากสวยครับ ซินไม่รั่ว แห้งนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ เต็มนะครับไม่มีย้อมแมวไม่มีผสมครับ เต็มเต็มแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกครับเหมือนกันครับ คานข้างนี้ก็สวยครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องให้ดูนะครับว่าหล่นหรือไม่หล่นเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ หางไม่หล่นนะครับ ไม่ไหลนะครับ หางไม่ไหลทั้งสองคันนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ สองคันเนี่ย ยังไงสนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ที่หน้าคลิปนะครับ ดูรถที่อำนาจเจริญนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจแพ็คคู่ก็ได้นะครับ ขาแพ็คคู่ได้หมดนะครับ